ครับวันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้น้องแบงค์มีบอนสี สวยๆนะครับ มาแบ่งปันท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรมาได้ 0634366825 นะครับ อีกครั้งนะครับ 0634366825 นะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมนะครับ ก็น้องแบงค์ก็มาแบ่งปันบอนสีสวยๆนะครับ ค่าจัดส่งนะครับ 49 บาทมาเหมานะครับท่านผู้ชม มีจะส่งไปทางไปรษณีย์ไทยนะครับ จะส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์เลยนะครับ โอเคนะครับ มาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับต้นนี้สวยมากๆครับ อุสามณีนะครับ อุสามณี ต้นนี้นะครับอยู่ที่139 บาทครับ โอ้โหไซส์ใหญ่สวยมากๆครับ ต้นที่สองนะครับ นี่ต้นนี้สวยมาก พญาดำรงราชานุภาพนะครับ ต้นนี้เอาไป 79 บาทครับ โอ้โหกระถาง5เลยนะครับ ต้นนี้เป็นกระถาง6นะครับ น้องชื่อ ยักษ์ตีเมฆนะครับต้นนี้เป็นหน้าเขียวนะครับบอนเก่าโบราณน่าสะสมนะครับ สวยมากๆท่านผู้ชม สะดือของน้องเนี่ย จะเป็น สีแดงนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ อยู่ที่140 บาทนะครับ140 บาท ต้นนี้จะเป็นยักษ์ตีเมฆหน้าแดงนะครับ ยักษ์ตีเมฆหน้าแดงสวยมากๆครับ เอาไปราคาเท่ากันนะครับ140 บาท ใครซื้อครบ500นะครับจะส่งฟรีเลยนะครับ ต้นต่อมานะครับ เป็นบอนยากอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ มหาอำนาจนะครับ นานๆทีจะได้เห็นเนาะ สวยมากๆจุดใหญ่ ไปน้องจะแบบโดนน้ำเนาะไม่เป็นไรนะครับ หลอดใหม่กำลังขึ้นมาแล้วนะครับ ต้นนี้นะครับ เอาไป130 บาทครับ ต้นต่อมานะครับ เป็นบอนโบราณนะครับ สวยมากๆนะครับ น้องแม็กขายอยู่150นะครับ แต่สำหรับไลน์นี้เนาะไซส์ใหญ่แล้วนะครับ ดูแขนโอ้โหต้นนี้นะครับ ดูแขนน้องแม็กนะครับ เทียบเนาะ ครึ่งแขนเลยนะครับ ต้นนี้เอาไป139นะครับ139เนาะ มีอยู่หลายต้นนะท่านผู้ชมนะครับ ไซส์นี้ก็จะเท่ากันนะครับ139 บาท สวยมากๆนะครับ ปีกหงนะท่านผู้ชมปีกหง นี่ครับ ต้นต่อมานะครับ น้องชื่อว่าทศกัณฐ์นะครับ 2ต้นคู่เลยนะครับ เอาไป49บาทครับ ในทองเหม็นนะครับ39นะครับ โอ้วันนี้ราคาเบาๆเลยนะครับท่านผู้ชม39บาทครับ ต้นนี้อยู่ในกระถาง6นะครับ มณีล้อมเพชรท่านผู้ชมเอาไป99บาทครับ เดี๋ยวแมงได้ให้เนาะ สีมหาโพธิ์ไม้นอกตู้นะครับท่านผู้ชม เอาไปเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะครับเอาไปถึงเนาะก็ ใส่ถาดหล่อน้ำไว้ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ไอ้นอกตู้สวยมากๆครับ บอนทุกต้นนะครับก็จะเป็นอยู่นอกตู้หมดเลยเนาะแข็งแรงนะครับ ต้นนี้เอาไป80บาทพอครับ ต่อมานะชาต้นใหม่หูแดงเลย ต้น100บาทนะครับอยู่ในกระสี่ อย่าง5เนาะ แหลมทองครับ3บาท ด้วยนะ หนุมานคงนะครับ39บาทกระถาง4นะครับใหญ่มาก ซากุระนะครับ39ครับ โอ้ยต้นนี้สวยมากๆท่านผู้ชม นางกิรินีนะครับเอาไป39ครับ ต้นนี้แสงสุวรรณนะครับกับ นาคราชนะครับเอาไป49บาทครับ น้องแบงค์มาหารายได้ช่วงปิดเทอมนะครับสวัสดีป้าๆพี่ๆนะครับที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ ใครรับชมนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับกระถาง5นะครับ นี่ เมืองใหม่นะครับท่านผู้ชมสีแดงเนาะ กับ อาวุธของหนุมานนะครับน้องชื่อว่าตีเพชรนะครับ สวยมากๆครับมีแฉกด้วยตัวนี้เอาไป69บาทครับ เทพคีรีนะครับตัวนี้เทพคีรีนะครับ กับเทพนาคานะครับกับลูกน้อยนะครับเอาไป49บาทครับ3ต้นเลย ต้นนี้สวยมากๆท่านผู้ชม ดารานพรัตน์นะครับต้นนี้100บาทนะท่านผู้ชมป้ายสวยป้ายทุกใบเลยนะครับ จตุรเทพนะครับต้นนี้ ไซส์นี้นะครับ เอาไป80บาทครับ บอนเหลืองเนาะเลี้ยงค่อนข้างยากนะครับ อ่ะต้นนี้ราคาพิเศษ80บาทใช่ไหมวันนี้นะครับ รายแรกเนาะน้องแมงเอาไป50บาทนะครับ สวยมากท่านผู้ชม50บาทกระถางอยู่ในกระถาง5นะครับ สวยมากๆนะครับแต่ค่อนข้างจะเลี้ยงยากบอกท่านผู้ชมนะครับเลี้ยงนอกตู้อาจจะต้องใช้เวลานะครับท่านผู้ชมต้องเอาไปอบก่อนนะ นี่ครับ อยู่เนี่ยไซส์ประมาณนี้นะครับ แต่สวยมากท่านผู้ชม ตะวันชิงภพนะครับกระถาง5เลยนะครับต้นนี้ขอ50บาทครับ รัตนสินนะครับโอ้โหสวยมากกับวันศุกร์นะครับ2ต้นคู่เลยนะครับ49ครับ พลอยชมพูนะครับเอาไป50บาทครับ ต้นนี้ท่านผู้ชมกาบดาราพันธ์นะครับ กาบดาราพันธ์ กับ เพชรศรีปทุมนะครับ ต้นนี้เอาไป59บาทครับ ทศกัณฐ์หน้าทองนะครับกับ แววมยุรานะครับเอาไป49ครับ โอ้โหราคาเบามาก ต้นนี้สยามมิดเลสนะครับ เป็นบอนสีแดงเลือดหมูนะครับ มี2ต้นคู่เลยนะครับต้นนี้49บาทครับ โหต้นนี้มีลูกด้วย บอนแดงนะครับใครชอบบอนแดงนะครับบางพีนะครับต้นนี้ เอาไป49ครับ โอ้โห ต้นนี้จะหักไหมเนี่ย นี่ครับสูงมากๆเลยนะท่านผู้ชมเกินแขนแล้วนะครับ นพเก้านะครับต้นนี้เนาะอันนี้ด่างเหลืองนะครับ ด่างเหลืองสวยมากๆเลยนะครับ ต้นนี้เอาไป ขออยู่ที่70บาทนะครับไซส์ใหญ่แล้วนะครับเอาไปเปลี่ยนกระถาง6ได้เลยนะครับ ผีเสื้อสมุทรนะครับ กับบอนอะไรไม่รู้นะครับอยู่ข้างล่างเนาะต้นนี้เอาไป39บาทครับ เล็บมังกรนะครับมี2ต้นคู่นะครับ น่าจะ2ต้นนะ2ต้นคู่นะครับต้นนี้นะครับเอาไป89บาทครับ สวยมาก บอนใบยาวนะครับ ฉลองกรุงนะครับฉลองกรุง39ครับ นางรากสดเทวีบอนเก่าสวยงามมากครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับ ขออยู่ที่80บาทนะครับ ใบใหม่ด่างฮาร์ปเลยนะครับ ลูกไม้ แววมยุรานะครับท่านผู้ชม ต้นนี้นะครับขออยู่ที่ 49 บาทนะครับผสมยากอยู่นะท่านผู้ชม กว่าจะผสมได้นะครับ เศรษฐีจันนาคเสน่ห์จันนาคนะครับ เสน่ห์จันนาคอยู่ที่ราคา 39 บาทนะครับ เดี๋ยวน้องแบงค์พาไปดูนะครับ ต้นแม่พันธุ์นะเสน่ห์จันนาค นี่นะครับเสน่ห์จันนาคเป็นแม่พันธุ์เขานะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นลูกไม้ที่น้องแบงค์ผสมเนาะนี่ครับ สวยมากๆท่านผู้ชม นี่นะครับ ใบ ผสมเองนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยเนาะ นี่ครับ อันนี้ผาซ่อนแก้วนะครับ สวยมากๆท่านผู้ชมเป็นไม้หนึ่งตัวที่น้องแบงค์ชอบมาก โอเคนะครับ วันนี้ก็ใครเข้ามาชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ น้องแบงค์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ลาไปกับภาพบอนสีสวยๆกับแมวหนึ่งตัวนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ